สวัสดีครับ เดินชมต้นไม้หลังฝนนะครับ นี่ต้นที่เรา ไปซื้อมาจากร้านแบบไม้จัดสวนนะครับ ที่ถ่ายมาเมื่อวานอันนี้ คัดกิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวรอเข้าลวด ตอนแรกว่าจะเข้าลวดคืนนี้นะครับ แต่ว่า เมื่อกี้ฝนตกก่อนนะครับ นี่ครับ คัดกิ่งไว้ละ เดี๋ยวรอค่อยเข้าลวดใหม่ ก็เป็น เดี๋ยวลองดูอีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งก็ได้อยู่ ทรงแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ช่วงนี้มอสขึ้นสวยเลยนะครับ เพราะว่า ฝนตกดีนะครับเนี่ย อากาศกำลังดีครับ ลองดู ชมไม้กัน สักนิดนะครับก่อนนอน ชอบมากเลยครับ เวลามอส ขึ้นเขียวๆแบบนี้นะครับ นี่มีมอสน้อยเลยเอา รอขึ้นเต็มสองกระถางนี้ก็ ค่อยๆเอาไปใส่กระถางอื่นทีละนิดนะครับ รอให้ ค่อยๆขึ้นมาเต็ม อันนี้กิ่งฝั่ง ซ้ายมือนี่นะครับ จะทำ ขนาดก่อนแล้วก็เอาไว้ ทำเป็นซากนะครับ ฝนตกแล้วก็อากาศ เย็นสบายเลยครับเพื่อนๆ ดูไม้กันเพลินๆ โอ้ ลองเริ่มมาอีกแล้วครับ ไปก่อนครับ เดี๋ยวรอฝนหยุดค่อยออกมาอีกที สวัสดีครับ